สวัสดีครับพี่ๆน้องๆวันนี้แอดมีแนวทางในการซื้อหวยรัฐบาลนะครับเมื่อวันที่ สิบหก สิงหาคม สองห้าหกสาม นี้ มาแบ่งปันให้พี่ๆน้องๆรับชมรับฟังกันครับมีวิ่งบน ศูนย์ห้า ไก่วุฒินันท์สอนศรีนะครับ คู่โต๊ดบนล่างนางฟ้าพารวยนะครับแล้วก็ วิ่งบนล่าง หนึ่งศูนย์ มาตัวค่าล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าใครที่ตามอยู่นะครับชุดเต็มเต็มชุดเต็มตรงๆแอดบ่าวไทญ้อนะครับมาแล้วนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ นี่เราแนวทางแรกครับแนวทางแรกเป็นของ คุณไก่วุฒินันท์สอนศรีนะครับ เมื่อวันที่ สิบหก สิงหาคม สองห้าหกสาม นี้นะครับ ให้มาวิ่งบน ศูนย์ห้า นะครับวิ่งบน ศูนย์ห้า วิ่งล่าง หนึ่ง นะครับวิ่งล่าง หนึ่ง มาชุดสามตัวมี ศูนย์ห้าศูนย์ ศูนย์ห้าสอง ศูนย์ห้าแปด นะครับ สองตัวบนล่างมี หนึ่งแปด ห้าหนึ่ง หนึ่งเก้า ห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าแปด นะครับ คุณไก่วิทยาสอนศรีครับลงให้วันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองห้าหกสาม นะครับถ้าใครชอบก็ตามได้นะครับงวดที่แล้วก็เข้า หนึ่งเก้า นะครับ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ของคุณไก่นะครับ เรามาดูแนวทางต่อไปครับแนวทางต่อไปเป็นของ มาตัวค่าล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ วิ่งบนล่างให้มา หนึ่งศูนย์ นะครับ นะครับวิ่งบนล่าง หนึ่งศูนย์ ครับชอบส่วนตัวนะครับมี ชอบชอบส่วนตัวมี หนึ่งสองห้า สี่สองหนึ่ง ศูนย์ห้าหก หนึ่งศูนย์สอง นะครับของมาตัวค่าล้านเปอร์เซ็นต์นะครับถ้าใคร ที่ชอบก็ตามได้นะครับ ถูกผิดว่ากันครับวิ่งบนล่าง หนึ่งศูนย์ นะครับมาตัวค่าล้านเปอร์เซ็นต์ เรามาแนวทางต่อไปครับแนวทางต่อไปเป็นของ ผลนะครับ แนวทางของ หวยรัฐบาลนะครับ ถ้าเราดูย้อนหลังนะครับเข้านะครับล่างตรงๆสองงวดติดนะครับแล้วมางวดที่ วันที่สิบหกก็มาแล้วนะครับมีเด่นมีสาม เจ็ด สี่นะครับจับคู่มาได้มีสาม เจ็ด กับเจ็ด สี่นะครับก็ลองทายผลนะครับทายผลนี่ทายผลออกมาเป็นสาม เจ็ดนะครับ นะครับอาจจะออกเจ็ด สี่ก็ได้นะครับถ้าชอบก็ตามนะครับในทางนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาทาง มาดูในทางต่อไปครับคู่โต๊ดบนล่างนะครับ ย้ำเน้นย้ำนะครับ ย้ำเน้นบนกันล่างนะของนางฟ้าพารวยนะครับให้มาเด่นห้า หก หก สองนะครับจับคู่ได้มามีห้า หก ห้า สองนะครับ หก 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 สองนะครับของ คู่โต๊ดบนล่างของนางฟ้าพารวยนะครับงวดวันที่สิบแปดเอาสิบหกสิงหาคมสองห้าหกสามนี้ครับ ถูกผิดไม่ว่ากันนะครับนี่เป็นเพียงแนวทางที่ คู่โต๊ดบนล่างนางฟ้าพารวยมาแบ่งปันนะครับ ถ้าใครชอบก็ตามนะครับแนวทาง นี้นะครับเรามาแนวทางต่อไปครับแนวทางต่อไปเป็นของ ชุดเต็มตรงๆ ไปล่าง นะครับ ให้มาชุดเต็มๆนะให้มาชุด สองตัวนะครับล่างนะให้มา มีแปดแปด แปดศูนย์ แปดสอง แปดสี่นะครับศูนย์แปด ศูนย์ศูนย์ ศูนย์สอง ศูนย์สี่นะครับ สองแปด สองศูนย์ สองสอง สองสี่นะครับ ชุดตัดนะตัดให้น้อยลงก็มีแปดศูนย์ ศูนย์แปดนะครับ แปดสอง สองแปดนะครับ ศูนย์สอง สองศูนย์นะครับ เน้นสุดๆเน้นสุดล่างล่างนะครับก็แปดสี่ สี่แปดนะครับเน้นสุดเลยนะครับ ล่างของบ่าวไทญ้อนะครับแปดสี่ สี่แปดนะครับ ถูกผิดมากันนะครับนี่เพียงแนวทางนะครับ ลงแนวทางต่อไปครับแนวทางต่อไปเป็นของ กับละนะครับมาบอก ใบหวยให้พวกเรานะครับมีบนล่างนะครับ มาบอกนะครับมาดูบนก่อนนะบน มีเก้าหนึ่งห้า สี่หนึ่งห้า หกหนึ่งแปด ศูนย์สี่เจ็ดนะครับล่างให้มาตัวเดียวเน้นครับ เจ็ดสองนะครับเจ็ดสองระวังเบิ้ลเจ็ดเจ็ดด้วยนะครับนี่คือ นะฮะมาบอกแค่นี้แหละนะครับกลับละนะครับแนวทางนี้นะครับถ้าชอบก็ตามได้นะครับ ถูกผิดว่ากันนะครับนี่เพียงแนวทางที่ แอดนำมาแบ่งปันนะครับ นะครับอย่าลืมนะครับว่าซื้อพอประมาณนะครับอย่าซื้อเกินตัวนะครับ เพราะว่าบางแนวทางก็เข้านะงวดนี้ งวดที่แล้วไม่เข้านะครับบางบางแนวทางงวดที่แล้วไม่เข้างวดนี้อาจจะเข้าก็ได้นะครับ นี่เพียงแนวทางที่ให้สมาชิกได้ติดตามรับฟังรับชมนะครับ แต่วันนี้ก็ขอขอบคุณสมาชิกทุกท่านที่ติดตามรับฟังรับชมนะครับสวัสดีครับ